สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคน วันนี้เราจะเรียนวิชาการป้องกันการทุจริต เรื่องความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต ตอนที่ สาม กิจกรรมที่เกี่ยวข้อง เคยไหมคะ ที่เห็นเพื่อนลอกการบ้านแซงคิว หรือไม่ทำเวรแล้วเรารู้สึกว่าไม่ควรทำแบบนั้น ความรู้สึกแบบนี้คือจุดเริ่มต้นของความไม่ซื่อสัตย์และการไม่ยอมรับการโกงค่ะ วันนี้เราจะไปดูว่ากิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การสอบ การแต่งกาย หรือการทำงานกลุ่ม จะช่วยฝึกให้เราเป็นคนดีมีวินัย และไม่สนับสนุนการทุจริตได้อย่างไร พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ กิจกรรมที่เกี่ยวข้องมี เจ็ด กิจกรรมดังนี้ หนึ่ง การทำการบ้านชิ้นงาน สอง การทำเวรความสะอาด สาม การสอบ สี่ กิจกรรมในห้องเรียน ห้า การรู้จักกาลเทศะ การแต่งกาย การเข้าคิว หก การเลือกตั้ง เจ็ด ความซื่อสัตย์ ความมีวินัย การตรงต่อเวลา และความรับผิดชอบในการทำงาน หนึ่ง การทำการบ้านชิ้นงาน ตัวอย่างพฤติกรรม ถูกต้องทำการบ้านด้วยตนเอง ไม่ลอกเพื่อน ผิดขอลอกหรือส่งงานที่คัดลอกจากผู้อื่น การแสดงความละอาย รู้สึกผิดหากเคยลอก และเปลี่ยนแปลงตนเอง ความไม่ทนต่อการทุจริต ไม่ยินยอมให้เพื่อนลอกงาน สอง การทำเวรความสะอาด ตัวอย่างพฤติกรรม ถูกต้องทำเวรตามหน้าที่รับผิดชอบงานของตนเอง ผิดหลบเลี่ยง หรือให้เพื่อนทำแทนโดยไม่ช่วย ความมีวินัยทำงานตามที่ได้รับมอบหมายตรงเวลา การแสดงความรับผิดชอบ เตือนเพื่อนที่ไม่ช่วย และเสนอให้แบ่งงานอย่างเท่าเทียม สาม การสอบ ตัวอย่างพฤติกรรม ถูกต้องตั้งใจอ่านหนังสือและทำข้อสอบด้วยความซื่อสัตย์ ผิดลอกข้อสอบหรือส่งโพยให้เพื่อน ความละอายรู้สึกผิดกับการโกง ไม่ทำซ้ำ ไม่ทนต่อการทุจริต แจ้งครูหรือเตือนเพื่อนอย่างสุภาพ สี่ กิจกรรมในห้องเรียน ตัวอย่างพฤติกรรม ตรงต่อเวลาเข้าชั้นเรียนตามกำหนด ไม่อ้างเหตุผลเท็จ ความรับผิดชอบทำงานกลุ่มด้วยตนเอง ไม่ปล่อยเป็นภาระให้คนอื่น ความมีวินัยไม่พูดแทรกครู ไม่เล่นมือถือระหว่างเรียน ห้า การรู้จักกาลเทศะ การแต่งกาย การเข้าคิว ตัวอย่างพฤติกรรม แต่งกายสุภาพเรียบร้อยตามระเบียบของโรงเรียน เข้าคิวอย่างเป็นระเบียบ ไม่แซงคิว ละอายต่อพฤติกรรมไร้วินัย เช่น การแซงคิวในโรงอาหาร ไม่ทนต่อการไร้ระเบียบ กล้าเตือนด้วยคำพูดสุภาพ หก การเลือกตั้ง ตัวอย่างพฤติกรรม ไม่ซื้อเสียง ไม่ใช้อิทธิพลในการชักจูงผิดวิธี ความซื่อสัตย์โหวตตามความเหมาะสม ไม่ตามกระแสหรือเพื่อน ไม่ทนต่อการทุจริต หากพบการโกง ต้องรายงานให้ครูทราบ เจ็ด ความซื่อสัตย์ ความมีวินัย การตรงต่อเวลา และความรับผิดชอบในการทำงาน ตัวอย่างพฤติกรรม ตรงต่อเวลาในการเข้าเรียน ส่งงาน ซื่อสัตย์ในการทำงาน รับผิดชอบหน้าที่ โดยไม่ต้องรอให้สั่งหากทำผิดกล้ารับผิดและขอโทษ สรุปวันนี้นักศึกษาได้เรียนรู้แล้วว่าความละอายและความไม่ทนต่อการทุจริต สามารถแสดงออกได้ผ่านกิจกรรมง่ายๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น การทำการบ้าน การสอบ การเข้าคิว หรือการทำเวร หากเราซื่อสัตย์รับผิดชอบ และกล้าไม่ยอมรับความไม่ถูกต้อง ก็จะช่วยให้สังคมดีขึ้นได้ อย่าลืมนะคะ คนดีไม่ใช่แค่ไม่โกง แต่ต้องไม่ยอมให้ใครโกงด้วย แล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า ขอบคุณค่ะ
ผู้ผลิตสื่อนางสาวกฤตยา ตันโชติเวช ครูศูนย์การเรียนรู้ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอนครชัยศรี สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดนครปฐม